สวัสดีครับนี่พบกับรายการ GMMP นะครับ Minecraft TV วันนี้เราก็อยู่ในแขกรับเชิญ2ท่านเองครับก็คือพี่ฟ้องกับพี่โอแกนเรานั่นเองขอเสียงหน่อยครับ
เอ
<laughs> โอเคหลังจากหายไปนานนะค่อนข้างประมาณเดือนกว่าเลยนะก็ ไม่มีเวลานะครับเนื่องจาก ติด <laughs> ติดเที่ยวนะ ติดเกรียนครับติดเกรียนนะครับไปเล่นเกมอื่นนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นMinecraft นะเวอร์ชั่น 1.6.2 ป่ะวะ โอ้
6.2 ใช่
นะครับ ก็ ขออภัยอย่างสูงที่ไม่ได้อัดเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะมีใครมาดู <laughs> คลิปเราหรือเปล่าก็พูดไปก่อนกัน
เฮ้ยหลายคนหลายคนอยู่
โอเควันนี้เราก็จะมา
อ่ะ
เล่นนะครับ ที่มันเครียดเสียงเกมแม่งดังว่ะ โอ้ย
เกม
โอ้ย
อะไรวะ
ใครแม่งตีเป็นจังหวะ เอ้าล่วงเลย โอเคนะครับวันนี้ก็จะมาสร้างบ้าน แล้วก็ใช้ชีวิตกับ พี่ฟรองก์กับพี่โอแกนเรา อยู่แถวนี้แหละ
อืม
อยู่หน้ากล้องก็พูดมาก็ได้ครับ
ไม่มีอะไรจะพูด
ไม่อยากดังเลยครับ อยู่กับกูไม่ดังดีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก็ดังเฮ้ยอย่าไปแช่งตัวเองงั้น
วางไว้นี่นะกล่องครับ เอ้ย โอเค แล้วใครมันทุบวะ
ไปขุดเหล็กเอ้ยขุดหินเอ้ย
เอ้า ไอ้แกน
หรือไม่
วางก่อน
ว้าว สติ๊กกู
<laughs>
คืน ได้หมด ต้องนั่นแหละ
เดี๋ยวมึงเอากล่องคราฟมาดิเฮ้ย
อ๋อกองข้าวอยู่กูโทษ
เอาเหี้ย วางแล้ว
เอาไปดิ
แกนอยู่หน้าไม้นี่เงียบกริบเลย
<laughs> นั่นเลย
แกน
ฮะ
เอา
มันก็ต้องมีกันบาง ดาบด้วยกันของไม้นะครับผม กูว่า ทุกท่านคงรำคาญเสียงเกมเอ้ยเสียง โอเค เฮ้ย ทำอะไรดีวันนี้
ขุดแร่
วันนี้วันแรกก็ตัดไม้ก่อนแล้วใช่ไหมอุ้ยเหี้ยวัวเสร็จกูละ
ใจเย็นเพื่อนผมไม่กินเนื้อวัว
ไม่กินเนื้อวัวมึงนับถือเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมนี่ดูออแกนเราตีใหญ่เลยเนี่ย
แต่มันกินได้ทุกอย่าง
ตีกูด้วย กูไม่ใช่สัตว์ แม่งนับรวมนี่หว่า
บุกลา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 
โอเคนะครับวันแรกก็จะ ผมเป็นคนหาเสบียงกันนะ แถวนี้เนื้อวัวเยอะเลย
อุ้ยดาบกูดีกว่าว่ะ
ก็จะขอหาเนื้อให้เพื่อนๆนะครับใครที่อยากเล่นก็ ติดต่อทางYouTube มาก็ได้นะครับผมอาจจะแบบว่า2 ปีอ่านทีอะไรอย่างงี้นะฮะหรือไม่ก็อาจจะทัก Facebook นะครับ Facebook ก็
หรืออาจจะ Subscribe
ชื่อเพจชื่อว่า GMMP Official นะครับผมโอ้ย
เฮ้ยของกูอ่ะ
ถ้าใครไม่เห็นก็สามารถไปหาได้นะครับใน Facebook เรานะครับก็พิมพ์ว่าsearch นะครับก็ /GMMP Official นะครับผม ถ้า ใครอยากติดตามเราหรือไม่ก็ไปกดไลค์ให้เพจเรานะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ คลิปข้างล่างเอ้ยไม่ใช่คำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับผม ปรากฏอัศดีครับลืมเปิดไมค์ครับผม
อืม
เคยเป็นอยู่คลิปหนึ่ง ก็ยิ้มเลย พูดกับตัวเองชั่วโมงนึง
อืม
ไม่ได้เปิดไมค์พวกมึงก็พูดแต่กูหน่อยก็ได้นะ
อืมครับผม
กูรู้สึกกูโดดเดี่ยวมาก
ต้นนึงครับเดี๋ยวผมขอไปเรียกพี่ชายมาคุยกัน
เดี๋ยวนะเสียงเกมกูเบาไปมั้ยเนี่ยเอ้ยเสียงไมค์เพื่อนกูบาง
ไปเข้าห้องน้ำครับ
เดี๋ยวนะสกายต้องดังกว่านี้นิดหนึ่ง
ไอ้เด้อ
เฮ้ยมึงก็เอาเสียงดีๆดิ
เสียงวิชาเอง
เสียง <laughs>
เสียงพี่
ไอ้ฟ้องมึงนี่
ครับผม ฟ้องไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ผมไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม
ก็เลย
แล้วนี่ใครครับ
อ๋อผมพี่ฟ้องครับ
เอาพี่ฟองนะเอาพี่แฟรงค์พี่แฟรงค์
ชื่อแฟรงค์
ฟ้องแฟรงค์ที่เป็นนักเทนนิสป่ะครับ อ้าวแล้วเมื่อกี้วัวไหมอ่ะหรือกูหลอน โอ้
เคยเห็นเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวทำบ้านแล้วนะ เสียงเดิมเลย
ปรับเสียงเหมือนเดิมเลย
เสียงมันทุเรศ
เออกูว่างั้นแหละ เอาฮะเราจะเริ่มหลงกันแล้วนะครับผม
เหรอ เหมือนเดิมยัง
เออ ไอ้แกน
ฮะ
เออมึงก็พูดหน่อยเชี่ยแต่กูคิดว่ามึงไม่อยู่
เงียบ กริบเลย
ไม่ได้
เอ้าดาบกูหัก เอาฮะตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับผม เราก็เริ่มจะร้อนกันแล้ว
หลอนได้ไม่ถึงหลอด
พี่ฟองครับ
ทำบ้านให้มึงมาสิ อยู่ไหนกัน
กูอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย วัวแม่ง
ทีพีมาเลย
อ้าว
มาหายใจข้างๆกูเนี่ยกูเลยสยิว
หายไปแล้วหมดครับ
ทีพีมาดิเร็วๆนี่ทำบ้านเสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยเราจะไม่ทีพี
อยู่ไหนกันเอ่ย
เดินเอาเองนะ
ก็คงงั้นนะ
จะหาเจอไหมเนี่ย
แกนโอ้ยโอ้ยไอ้แกนหลัง
ฮะ ฮะ
เฮ้ยอย่างงี้เห็นป่ะเฮ้ย เฮ้ยตามมาตามมาตามมา
อ่าฮะ
มึงเห็นกูปะเนี่ย
เอา
มึงอยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มาช่วยสร้างบ้าน
แป๊บนึงนะ
วางไม้ไป
เฮ้ยมืดแล้ว
เอาอะไรบ้างอ่ะเอาวุธเหรอ
ผมว่าทุกท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมจะเพิ่มความ
วูดอย่างเดียว
ขาวกระจ่างของเซิร์ฟเรานะครับโอ้ ราตรีนี้ยังอีกยาวนาน ตอนนี้เราเห็นนะพี่ฟ้องเราอยู่นู่นครับฟ้องเห็นกูเปล่า โดนเนี่ย
อยู่ไหนวะ
บนเขาเนี่ย
นี่ไว้นี่ไว้ อยู่ไหนวะ
ไกลชิบหาย
สร้างบ้านให้มึงอยู่
มึงนับปรับ
โอ้ยเห็นแล้ว
นั่นแหละ ฮอเฮลูย่าเลยเดี๋ยวกลับไปหาโอ้กูวิ่งไม่ได้แล้วเฮ้ย
เออ
สร้างบ้านให้มึงอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกูไปหา
อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ทิ้งไว้
โอ้ย ล่วงว่ะ เดี๋ยวกูกำลังไปหากูขุดเพิ่มอีกนิดนึงกัน
ไปเอาไม้มา ใกล้ทำหลังคาเสร็จแล้วล่ะ ทำไมเราอยู่กันอย่างนี้ล่ะ บ้าจริงๆเลย แกครับอย่านั่งนิ่งเชียว
ไม่มี ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยเอาแกน
ขอไม้
ให้ทำอะไรอ่ะ
ขอทำ ขอไม้ขอไม้
มึงเดินเล่นเลยแกน ลาดตระเวนช่วยกู ปลูกต้นไม้คืนโลกโอ้โหซอมบี้ครับ
เอางี้ดีกว่า อ้าวคิดอย่างผมเนี่ยเจอเฮ้ยเลยพี่
เนี่ย
ไอ้แกหลังมึงอ้าว
ไหนวะ
เปิดว่าอะไรโอ้อย่ามึง อย่าเลย
เนี่ยเอาที่เนี่ยเอาดาบมาให้หน่อย
แกนะมันอยู่นอกบ้านอ่ะเฮ้ย
เนี่ย
creeper หลังมึง
เนี่ยเอาดิ
แล้วมันเลงใครมันเลงผมนี่แหละไม่ใช่ใครหรอก
มันเล็งมึงไง นี่แน่ ไหนไหนโอ้ยออแกนกำลังต่อยอย่างเมามัน <laughs> ใช้ stick ต่อยเอ้ยมา
ตายแล้ว
เดี๋ยวเผาไม้ก่อนนะ
เปิดน่ากลัว
เออ
กูเรียกจะหมดไปแล้ว
มาแกมเข้ามาในบ้านก่อนมา
เนี่ยเรียกจะหมดแล้วอะ
เดี๋ยวกู ทำไอ้นี่ของกินให้มึง
ใครฟังเลยวะ บ้านเราดูใหญ่ไปไหม
เปิด YouTube ให้วะ
อะไรนะ
เปิดเพลง YouTube อยู่
เปิดเพลง YouTube
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวมันดังเข้าไมค์
ชาลาลาลา
ใช่เหรอ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่อรรถรส่ความ
นี จะตายอยู่แล้วมึงรู้บ้างไหม นี่
ไปแล้วหนึ่ง เราต้องไว้อะไรให้กับแกสัก1 นาที
อยู่ไหนก็เนี่ยหาไม่เจอ
ฟ้องหลังมึง
ชี้ มันไม่น้อยเลยนะ
แกมอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยเอาหิวนี่หว่า
อ้าเป๊ะเลย
กูหิว ลูนี่แป๊บนึงนะ ฟ้องมึงยิงไม่ได้ฟ้อง
เนช่วยด้วย
อยู่ไหนอ่ะ
เจมแมงมุม
อ๋อแสดงว่ามึงอยู่เอา ฟ้อง
เนช่วยด้วย
อะ
พิมพ์ให้กูหน่อย
ว่า
พิมพ์มาออร์แกนมาให้หน่อย
เนช่วยด้วย
กูกำลังจะตายแล้ว กู
กูจะ
เหี้ยเหลือหัวใจเดียวอ้าว ไปแล้วมึง ฟ้องอยู่ไหนเนี่ย
ไหนดาบวะ มาช่วย
โอ้ย
ไหนดาบวะเนี่ย
เฮ้ย
ฟ้องทีพีออร์แกนมาดิ
ใครยิงกูวะไอเนช่วยด้วยมีคนยิง
เอา
ไอเน
เดี๋ยวดิ
อุ้ยเข้าบ้านแล้วอ่ะ
นั่นแหละ
เออ
เอ้ยขอของกินหน่อย
นี่ไงอยู่ในข้างในเนี่ย
เสียงมันดูหลอนๆเออนี่เขาเผาไม้ก่อนนะเอา
โอ้
โอ้ยโอ้ยเอ้ย
เอากูจะไปกดให้มันเข้ามา กูกดกินค้างอยู่ โคตรดูออร์แกนเลย สัตว์พุน
เออรู้เนี่ยว่าโคที่มันได้จากการเผาไม้อะมันจะไม่เหมือนกับโค แบบเดิมเว้ย
มีอะไรบ้างวะ
ใครต้องเอ้า
ตบคุณทำไมกูจะตาย
ในของกินวะเนี่ย
ก็สเต็กได้ไง
งอนไปแล้ว
อยู่ในข้างในอ่ะ
ในไหนอะ
นี่แหละเอ้ย
ไม่ต้องผิงไง
ฐานไม้เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยดูดิ พี่เนยดูฐานไม้นะมันจะไม่ธรรมดา
นี่กินสเต็กไปแล้วไม่เห็นขึ้นเลย
รอดิ
โอ้ย
โอ้แก
ดูเคยจีบะ
เอ้ยเอาใหม่
มึงรอแป๊บนึงดิไอ้แกมึงกินให้มันอุ้ยมาไอ้เหี้ย
กินเลยอะ กินไปแล้วอะ
มึงกินไอ้เหี้ย
เอ้ยจะทำชุดที่มันทำมาจาก
อุ้ยไม่กินไม่ได้วะ
มึง
เพิ่งรู้นะว่าโลกมันมืดอย่างนี้นี่
กดขวาค้างเลย เฮ้ยเดี๋ยวมึงแดกเนื้อดิบไอ้แกเอามาก่อน
ค่อนข้างสว่างขึ้นแล้ว
มึงจะโยนลงมาข้างในทำไม กูแดกเนื้อซอมบี้แม่งเลย
กินลูกตาอุ้ย
ฟ้องนี่มึงแดกกันหมดเลยอะเอ๊ะแกนมัน
ฟ้องคำดาบหน่อยดิฟ้อง
ดาบอะไรอ่ะดาบไม้หรือว่าดาบหิน
มึงก็ทำของดีๆให้เพื่อน
มีแต่ไม้เอาไปก่อนนะ แกน อ่ะ
แกมึงแดกก่อนเลยป่ะ
ทำไม มันทำไมมันบวก5วะบวก attack damage เป็นมะเป็นมะ
ก็มันขึ้นให้
อ่ะ
เอาแกนหยบหน่อย
ใส่หมวกแล้ว
กูจะขุดหลุมไหม
เป็นไงพี่ป้องสวยไหม มันซอมบี้ดูเยอะๆว่ะ
โอ้ยเจอโคไอ้ป้อง
ตบมือไหม
คุยตบมือ
ทุยเพื่อ
กูก็ไม่รู้
บอกผมไปดิโอ้ยช่วยคุณหน่อย
เยี่ยแม่งมืดหน่อยแต่กู โอ้กูแสบตาอะไรไม่รู้อะไรมันเข้าตากูเนี่ยอ้าว
<laughs>
แกมึงอย่าเพิ่งออกไปดิ
อันนี้ วางท้อเลยแล้ว
แกจะเป็นน้องใหม่นะครับเกม
น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์
โอ้โหแม่งโคตรเก่าเลยนะมึงเปลี่ยนเรื่องไวดีจัง
อ่ะ
เปล่าไม่มีอะไร
บางทีผมคิดว่าคุณ neyViEKunG ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะ ก็บางที
เอาแกกำลังเล่น
เขาชอบทำหน้า
เอามึงเปิดเลยก็ได้แกนแล้วมึงก็ตีมัน
เปิดเพลงไปแล้วก็เขย่า
โอ้ยอะไรเข้าตากูอีกทีเนี่ย ปวดตาเลยกู
ตรงนั่นแหละ โอ้ตีเพื่อนตัวเองบ้า
โอ้น้ำตาไหลเลย <laughs> ซึ้งในรถพระธรรม
คุณเนหมอยคุงเป็นไรครับ
ลงมาข้างล่างแล้ว
นี่ผมปักท้อให้คุณเลยนะครับ
โหน้ำตากูจะไหล กูไหลแล้วล่ะ
เป็นไรครับซึ้งหรือว่าแสบตา
แสบ ความรักเข้าตาถุย
ไม่ได้ขุดได้ไหมครับ
เฮ้ยเราอัดตั้งกี่โมงนะ
ประมาณ6 โมง
6 โมงเลยเหรอ
6 โมงเช้าของ Minecraft นี่เสียงเหมือนซอมบี้โดนตีนะ ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยกูขุดมาไกลเนี่ยไม่เจอเหี้ยเลย
แกทำอะไรวะ ทำไมไม่ใช้เทคนิคขุดแบบของพี่ลุยวะ
กูเจอโคอีกแล้ว
เอามาแบ่งปันกันดิ อ้าวอุ้ยเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
ไม่แสบตาแปลกๆ
เก็บตรงนี้ต้องเก็บไปก่อนโอ้ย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 
โอ้ยซาดไวเลยนะมึง
อ้าวหลบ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 กูดิ ไอ้ของกู ไปเผาดีกว่า เอ้ยนี่ขึ้นยังไง
แกนได้มึงเล่นเอาดาบตีเลยเหรอแกน
ไปแล้วเว้ยของกู
รู้สึกมึงพูดว่ามีอะไรก็ต้องแบ่งกัน
อ่ะใครเคยพูดอะไรอะไรอย่ามาอ้างเลยเปล่าวะ ปากเลยมึง
ขึ้นไงวะเนี่ยงง
เออมึง <laughs> นี่แกนมันขึ้นไปเดี๋ยวกูต่อให้ เรา เกิดมาเป็นของกันกัน
มีเหล็กอยู่ 4 อันเดี๋ยวแบ่งคนละอัน
โอ้ยไม่ต้องแล้วทั้งนั้นอ่ะ
ทำไม
มึงเก็บไว้ทำ
ฟ้อง
ที่ขุดเถอะ
ขังเนกันเปล่า
เอาเดี๋ยวดิปิดเลย
มึงจะขังทำไมล่ะ
เรียบร้อย
ไม่รู้เงียบเงียบกำลังขุดอยู่กำลังขุดอยู่
แหนเหมือนกูไม่ได้ยินอะไรเลย
เสียงอะไรวะ
โอ้ยเหี้ยเพชร
เฮ้ยไอ้แกนเปิดแล้ว ใครฝังมันวะไอ้แกนไอ้เนวขอโทษนะเว้ย แกนทำไมทำงี้วะเพื่อนนะเว้ย
ไม่ใช่กูไอ้นี่กูเรียกอะไรวะไอ้นี่คนชื่อเพชร
ปิดแม่งเลย
เออ
อย่าให้กูเสกของ
เฮ้ยพี่แอคกูพังแล้วเอากูมีกี่อันนี่หว่ากูลืม แงบ นี่กูขุดมาทางไหนอะเนี่ย กูจะไปกด โอ้ยเริ่มมีเสียงหลอนนะครับ
ไปหาที่ ว้าว อุ้ย มีของ drop ด้วย
ไอ้ฟ้องเจอน้ำฟ้อง
เอาแล้วไง
วันนี้เร็ว
น้ำอะไรวะ
น้ำบาดาล <laughs> เร็ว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 ลงมา
แกลงไปดูดู ทำไมใครอุดมันวะเนี่ย
ไม่ลงกันมาวะเร็วๆ เฮ้ยเจอไผ่ด้วยเฮีย
เดี๋ยวดิ ไผ่
ไผ่ใต้ดิน
ไข่
ฮอร์โมนอะไรเหรอ
ไผ่ฮอร์โมน
ฮอร์โมน
โอ้ยถ่ายรูปไหม
เฮียตัวเป็นๆมาดูดูไผ่ เฮีย
ไอ้บ้า
กูขอลายเซ็นแป๊บ
นึกได้
เร็ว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 
เฮ้ยมึงบอกเพิ่งไปขอลายเซ็นก่อน
มันไม่เดิน
ลงมาดิเร็ว
โอ้พี่ไผ่ ขอบคุณครับแจกลายเซ็นฟรี
เฮ้ยมึงเอาชุดทอมจากไหนวะ
ดรอปได้ซอมบี้
อ๋อ
เจอพอดีนะ
กูว่าแถวนี้แม่งต้องมีพลังงานทักอย่างอ่ะเขาบอกให้ขุดตามดินไป
ไอ้ซอมบี้ที่
มันเป็นความเชื่อเว้ย
เจนว่าก็ชนะนะ
สุดท้ายก็ไม่มีที่อะไรกูว่าแล้ว
อะไรว่าเจ นนะ เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
แต่ว่าริวจะต้องยุ่งเอ้ยแหลก โอ้ทำไมมันแหลกงี้วะแสดงแม่งโหลดชั้งใหม่เหรอ
โหลดแล้ว
หรือเปล่ากูอาจจะคิดไปเอง
คิดเองแล้วล่ะ
โอ้ยกูร่วงเลย ไม่มีอะไรเลยเหรอวะ
ลองขุดดูไหมล่ะเอ้ยเนมีทอสปะ
มี
ปักไปเรื่อยๆ
แป๊บหนึ่งนะ
หรือ
แป๊บหนึ่ง
ทำอะไรมันวะมันใช้ดาบขุดหินเนี่ยนะ <laughs> เชื่อเพื่อนเลย
แกนเดี๋ยวไปแกน มึงจะใช้ดาบขุดหินเอ้าเฮ้ย แกนเดี๋ยว มองหน้ากูอีก เอา
โอ้โห ไอ้แค่นี้เดียวผมมาตีมึงอะ
นอนแม่เรียก
มึงกูหยิบดาบมาแล้ว
นอน
อยู่พี่อ้อม โอ้ยแม่งเลยบิด
แม่เรียก เฮ้ย ไอ้เชี่ยแกน
เอ้าพูดเล่นนี่แกนไม่ตีจริงว่ะ ไม่ต้องมาห่วงแล้วอะขุดต่อ เอานี่งอนไปแล้วเนี่ย
มึงเล่นเหี้ยไอ้สัตว์
จะอู้ทำไมวะเนี่ย อ้าวเจอครู
พร้อมเงาไม้ลงมาวะ
ไม่ได้ลงมาวะ มันจะขุดอุดรูทำไมวะเนี่ยเอ้ยมันจะอุดรูทำไมวะไอ้แกน
ไอ้แกน
ลืมอุดรูเพื่อ ไม่ธรรมดาเลยเพื่อนเรา อ่ะ
ข้างบนแม่งต้องมีอะไรแน่เลย ผมว่าจะคิดเอง เฮ้ยมีไว้มี
ไม่แน่
เหรอวะ
มีอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย กูตามเคเกไปเรื่อยๆ
โอ้โหไม่ไหวแล้วมึง หาอย่างไวมึงเอ้าเฮ้ย
ตีเพื่อนทำไมวะเนี่ย
โอ้ โห เอาเซิร์ฟแม่งค้างอีก
เรื่องนี้ลิวจะไม่ยุ่ง
กูได้อยู่อันเดียวเนี่ยสัตว์เอ้ย
อ้าว
กูงงเลย
เดี๋ยวคุณเรื่อยไหมอาจจะเจอของดีก็ได้
ไม่เอาแล้วของตรงของดีกูมาพึ่งทางข้างหน้าดีกว่า
แต่คุณมากับผม เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
อืม โอ้โหไปสักไกลฟอง
อ้าวขุดเพื่อทางหน้าไม่เคยเห็นเทคนิคนะ เซิร์ฟพี่เอ้ยขุดไปขุดมาเจอเพชร
กูขึ้นไปข้างบนดีกว่า
สัตว์เอ้ย อยู่ก่อนดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว
ฟ้องหลังมึงอะฟ้อง
อะไรวะ
อ๋อเหี้ยงงทาง
ไม่ไปด้วยกันเหรอ ถ้าเราเจอของดีไม่แบ่งเลย
จัดไปไอ้เสีย
เฮ้ยนี่ เจอดินเจอดิน
เจอดินเลยเหรอ ทำไมดินมาอยู่ในนั้นวะดินแม่งกระแทกดาวแล้วเนี่ยอย่าตันดิเฮีย
ไอ้แน่เจอทางรถไฟ
โม้ยอะ
ตามมา
กูอยู่กับมึงไงไม่เห็นมี
ตามมา บ้าหรือเปล่า อยู่ไหน นี่อยู่ไหนวะ นี่อยู่ไหน
อยู่บนหัวมึง
นี่ดีๆเร็วๆตามมา
นี่ไง <laughs> ครับเด็กกูขึ้นมาตัดต้นไม้ เออ
อยู่ไหนวะ นี่มองไม่เห็นยิงอยู่ไหน
งั้นกูลงไปแป๊บ
ตามมาเลยดีกว่ารีบๆเลยเร็ว เดี๋ยวโรเนลคอมมาวะเอล่า
กูเจอออแกนระหว่างทางเนี่ย
ทุบเลยนิ่งอยู่กำลังช่วงนี้กำลังซินไอ้กำลัง ชิลกำลังนิ่ง
แหมมีนิ่ง
ไม่นิ่งหรอกกำลังรอเราเผือทุบ
แกน
ฮะ
<laughs> เหี้ย
ยังอยู่เดี๋ยวตามมา เดี๋ยวแล้วถ้ามีจริงจะให้อะไร
ไปแล้วมึง
เฮ้ย
บดอนไม้ เจอของดีซะแล้วมึง
ว้าว
ไปทอดพี่เยอะ ฟ้องมึงขุดแร่ของนี้ก่อนโอ้ยเฮียกูแหลกเลยอะแม่งเจเนเรตโลกอยู่
คืออะไรวะ
ก็สร้างโลกอยู่ไงกำลังสร้างโลกเพิ่ม
นี่คือเราเจอของดีเขาให้แล้ว
ไม่ต้องมาขุดอันเดียวกู
คือมันทอด เอ้าก็เห็นเพื่อนลำบากไงก็เลยช่วยขุด
โอ้
เนี่ยกำลังจะพังแล้วพี่แอ๊ก ทำไมชอบอ้าว
แกน
ฮะ
ไปตัดต้นไม้ให้กูหน่อย แกน
อ๋อ
ไปตัดต้นไม้ให้กูหน่อยเอ้า
ไม่ตาย
มึงลงมาแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห เฮ้ยพ่อมา โอ้ท่านผู้ชมครับตอนนี้พ่อผมมานะครับ
อะไรวะ
ตอนนี้โอ้โห ไม่ได้แล้วครับ พ่อผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับ ผมต้องไปหา ท่านพ่อก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าครั้งนี้นะครับ ผม เราจะอยู่อ้าวแค่นี้เจอเอ้ยเพชรเพชรอ้าวอ้าวโอ้โห
ไหน
โอ้ย
ไหน
ลูนี่ โอ้ยเอ้ย we are the champion
เพชรวะ
my friend
เฮ้ยไอเนทได้เพชรยังไงวะ
ตบด้วยเพชร เอ้
ฮะ
ย
เอ้าตุบหัว
we are the champion อ้าวหลุดเลยอ่ะ
ได้เพชรยังไงวะ
โอเคนะครับผมโอเคก็วันนี้นะครับผมโอเคแล้วก็ฟ้องนะก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะต่อ EP ต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม แต่ว่า ผมขอไปรับพ่อก่อนแล้วกันนะครับคิดถึงพ่อนะครับ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
พ่อเพิ่งมาโอเคเนี่ยเอาแกงก็ bye bye จุบๆแล้วนะครับฟ้องครับมีอะไรจะบอกไหมครับ
สัตว์ไม่แบ่งกูเลย
โอเคนะครับไม่มีนะครับมันตบผมออกเซิร์ฟมานะครับโอเคครับก็ขอลาไปก่อนแล้วกันพรุ่งนี้
ครับจุ๊บจุ๊บครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับจุ๊บๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ